คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์สูงแรกจากฟู่เฉิน 45 นาที ก่อนอื่นนะครับพาไปสรุปผลงานคู่ที่ให้ไว้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นฟุตบอลลีกของซาอุดิอาระเบีย ก็ลงแข่งขันกันในเวลาตี 1นะครับก็อันฮีลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของอันฟาชาลีนะครับผลปรากฏว่ายิงนาทีที่ 7 นะครับราคา 1 ลูกน้ำ 0.82 นะครับก็ ครึ่งแรก 1-0 นะครับก็ยกไปนะครับไม่ได้กินนะครับก็คู่นี้จบด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านอันฮีลาน2-1 นะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรี รับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over มาขอเข้ากลุ่มกันได้เลยนะครับ แล้วนอกจากนี้นะครับ ทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้น ท่านไหนสนใจรับทัศนะแบบรายวันนะครับสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมพาไปชมเกมลีกของสวีเดนซุปเปอร์เทนนะครับลงแข่งขันเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง ยอนโคปิ้งนะครับ โซดานะครับ IF เปิดบ้านรับการมาเยือนของออกไก่นะครับ ก็เราไปดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมกันนะครับยอนโคปิ้งโซดา IF นะครับลงแข่งขันในลีกไปแล้ว 10 เกมนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงได้ 17 เสีย 23 นะครับมี 7 แต้มอยู่อันดับที่ 14 ของตารางส่วนทีมเยือนนะครับ ออกไกลนะครับลงแข่งขันไปแล้ว 10 เกมเช่นกันก็ยังไม่ได้ชนะเลยนะครับก็ เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงได้ 12 เสีย 22 นะครับมี 4 แต้มอยู่อันดับที่ 16 ของตารางนะครับ ก็ ลองบ๊วยครับเจอกับ ทีมท้ายตารางเหมือนกันนะครับก็ผีกับสางนะครับคู่นี้ สถิตินะครับทั้งคู่ 10 ครั้งหลังสุดก็เป็นฝ่ายเจ้าบ้านชนะ 5 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับก็การันตีการมี 2 ประตูไปถึง 90% นะครับ พร้อมทั้งการันตีการมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก 9 จาก 10 เกมหลังสุดด้วยเช่นกันนะครับโอ้โหสถิติไม่ค่อยดีนะครับในการแข่งขัน ลีกของปีนี้แต่เวลาเจอกันก็ยิงกัน ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับสถิติดีเลยทีเดียวนะครับก็เรามาดูราคานะครับวันนี้ แฮนดิแคปนะครับเปิดมาเสมอนะครับวันนี้เสมอ จ่ายน้ำ 0.95 ให้เจ้าบ้านจ่ายน้ำ 0.90 ให้ทีมเยือนนะครับปัจจุบันราคาแฮนดิแคปก็ยังคงให้ เสมอกันนะครับ สูงเต็มเวลานะครับเปิดมาที่ 2.5 จ่ายน้ำ 0.83 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 1.03 ให้ฝั่งต่ำปัจจุบันราคาสูงเต็มเวลานะครับได้มีการขยับไหลมาเป็น 2.75 นะครับจ่ายน้ำ 0.95 ให้ฝั่งสูงจ่ายน้ำ 0.90 ให้ฝั่งต่ำนะครับก็ราคาเปิดสูงเต็มเวลา 2.5 ไหลมาเป็น 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะครับ เรามาดูราคาพูกันบ้างราคาพูราคาเปิดมาจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 2.50 พูเสมอเต็มเวลาจ่าย 3.50 พูทีมเยือนชนะจ่าย 2.55 นะครับปัจจุบันราคาพูได้มีการปรับขยับไปเพียงเล็กน้อยนะครับก็คือจ่ายให้เจ้าบ้านชนะ 2.45 พูเสมอเต็มเวลานะครับปรับเพิ่มขึ้นจ่าย 3.75 พูทีมเยือนชนะก็ จ่าย 2.45 เหมือนเจ้าบ้านเลยนะครับก็ราคาไม่หนีกันนะครับคู่นี้เป็นบอล3หน้านะครับดูจากพูเสมอขยับขึ้นก็เจ้ามือมั่นใจว่าคู่นี้จะมีโอกาสเสมอกันน้อยนั่นเองนะครับดังนั้นเราไปลุ้นประตูจากทั้ง2ทีมกันนะครับ VIP วันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรกยอนโคปิ้งโซดา IF นะครับครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที ใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับเป็นกลุ่มฟรีรับทัศนะบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ก่อนใครแอดไลน์มาได้ที่ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับทาง 45 นาทีของเรายังมีบริการนะครับให้ทัศนะแบบรายวันค่าบริการเพียงวันละ 15 บาทท่านจะได้รับทัศนะบทวิเคราะห์ทีเด็ด 5 คู่ต่อวันเพียง 15 บาทเท่านั้นท่านไหนสนใจนะครับรับทัศนะแบบรายวันสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้ที่ @over168 @over168 กันได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอให้สมาชิก VIP ทุกท่านโชคดี ขอบคุณครับ